เขาฝากมาบอกคุณว่าสวัสดีค่ะหมอออมเองคลิปนี้นะคะหมอออมก็จะมาทำนายสั้นๆไม่ยาวมากให้กับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะในหัวข้อเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะแต่ว่าแน่นอนว่า random คลิปแบบนี้สุ่มแบบนี้นะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนก็ดูเป็นเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าใครนะฝากข้อความถึงคุณนะคะไพ่ที่ขึ้นมานะคะมีชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็มีชาววันจันทร์นะคะโดดเด่นที่สุดจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็อีกสักธาตุหนึ่งเป็นชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะจ๊ะโดดเด่นชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุดินนะคะแต่ว่าถ้าธาตุไม่ตรงไม่เป็นไรไปต่อได้นะนะแต่ว่าเรามาดูที่สถานการณ์ก่อนไงนะคะมาดูกันก่อนว่าใครฝากข้อความถึงชาวธาตุลมนะคะคนคนนี้นะคะมีความเป็นแม่อาจจะเป็นคนขี้งอนก็ได้นะขี้งอนขี้น้อยใจขี้ดราม่าอ่าแต่ก็มีความอบอุ่นนะคะถ้าเขาเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ดีนะเออก็เป็นคนรักที่ดีก็คือแบบน่ารักอ่ะเออนะคะแล้วก็เป็นคนชอบกินชอบดื่มนะคะชอบกินชอบดื่มเป็นพิเศษนะคะอาจจะเครื่องดื่มต่างๆนะคะของอาจจะอวบนิดๆด้วยก็เป็นไปได้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าพวกคุณน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีมีความผูกพันอาจจะเป็นเจ๊ดันป่าดันหรือว่า support ทางความรู้สึกทางใจซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์แบบลึกลับเอาว่าเขาดูเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์แบบลึกลับนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบดูลึกลับซับซ้อนนะคะทำงานเบื้องหลังหรือว่าเออเป็นคนที่แบบมีอะไรมักจะดูเหมือนเหมือนเงียบๆอะเหมือนจะเก็บเก็บเอาไว้ในใจแบบนี้ก็ได้นะคะอีกนัยยะหนึ่งนะคะเขาอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์ลับๆกับคุณก็ได้นะคะเช่นแอบรักแอบชอบนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นว่าเขาแอบเซนส์ดีด้วยอะเออตั้งแต่ใบนี้แล้วนะแอบแบบแอบเซนส์ดีเซนส์แรงสัญชาตญาณลางสังหรณ์แม่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแต่มีเสน่ห์ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับเงียบๆหน่อยอ่าแล้วก็เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วยนะคะคนคนนี้มีเป้าหมายเอาไว้ให้พุ่งชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแบบถ้าเขาตั้งเป้าแล้วเขาจะพุ่งชนมันคือต้องสำเร็จให้ได้ดูแล้วแอบสำเร็จอยู่เงียบๆก็ได้นะคนคนนี้เออแอบแบบกอบโกยความสำเร็จอยู่เงียบๆก็ได้นะคะแล้วก็สามารถใช้เสน่ห์ของตัวเองนะคะเป็นใบเบิกทางให้กับชีวิตได้ด้วยนะคะดูแล้วชอบเอาชนะพอสมควรนะคะแต่ออมอยากจะทายไปในทิศทางของแบบเอาชนะในเชิงความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะแล้วก็เป็นคนที่ตอนนี้หมุนเงินอยู่หรือว่าชีวิตต้องหมุนเงินหรือว่าทำงานทำธุรกิจแบบเงินหมุนอ่าก็ได้เช่นกันนะคะเอาว่าเขาอาจจะยังมีความไม่ค่อยมั่นคงในชีวิตหรือว่ามีความยังไม่แน่นอนในอารมณ์อาจจะมีความผีเข้าผีออกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือว่ายังเอาแน่เอานอนในในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าเขาป่วยอยู่อ่าไม่สบายเจ็บป่วย นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เงียบๆกับคุณก็ได้นะ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาประคับประคองความสัมพันธ์กันแบบเงียบๆหน่อยนะคะ เออ ประคับประคองความสัมพันธ์แบบมาๆหายๆแบบเงียบๆแบบแอบรักแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ พอคนนี้ในบางเคสเขาเป็นคนนอนดึกนะ <laughs> เป็นคนนอนดึกนะคะ เป็นคนสุขภาพไม่ดีก็ได้เนี่ย แล้วก็สามถ้วย เอาว่าเป็นคนชอบกินนะ ชอบกิน ชอบดื่ม ชอบ drink ชอบปาร์ตี้ สังสรรค์เฮฮา hang out นะคะ หรือว่าชอบเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคอะไรเงี้ยพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ friend zone กับคุณก็ได้นะ เออ เป็น friend zone เป็นทรงเพื่อน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบพบเจอกันตามงานเลี้ยง ตามสถานที่ hang out ปาร์ตี้ หรือว่า เป็นความสัมพันธ์แบบ happy กันแบบเพื่อน นะคะ support ให้กำลังใจกัน ดูแลกันเป็นแบบกันไปแบบเพื่อนแบบ เอ่อ แบบ friend zone ก็ได้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งอารมณ์ไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ใน feel แบบรักไร้สถานะที่มามาหายหายหรือไปไปมามาประคับประคองกับคุณนะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ในเชิง third party ก็ได้รักเราสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ น่าจะพอรู้เราๆแล้วมั้งว่าใครนะ จากไพ่ดูดูดู support แบบในรูปแบบเพื่อนได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะคะ สภาพอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเอง ดันผีเข้าผีออกดันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรเงี้ย เออ อ่ะเขามีอะไรอยากบอกคุณค่ะ ชาวธาตุลม คนคนนี้ฝากมาบอกชาวธาตุลมว่า อุ๊ย เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองจริงด้วย เออ เขาต้องไปสนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ เออ นะ อย่างที่บอกเลยเขาไม่ค่อยสบายหรือเปล่านะคะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรอีก เขาบอกว่าเขากำลังมีความสุขกับชีวิตเขานะ แล้วก็หวังว่าจะมีคุณอยู่ตลอดไป อ่า แสดงว่าต่อให้เขาจะสุขภาพไม่ดีต้องดูแลตัวเอง แต่เขาก็ชีวิตเขาก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ก็ประคับประคองชีวิตตัวเองได้อยู่นะคะ ก็มีความสุขพอประมาณ แล้วแต่ว่าเขาก็ยังอยากมีคุณด้วยนะ เออ อยากจะมีคุณตลอดไปอ่ะ เออ ไม่ได้อยากให้คุณหายไปไหน อุ๊ยนะคะ เวลาเขาบอกเขาเป็นคนขี้อายนิดๆด้วยนะ สาเหตุที่เขาดูเงียบๆ สาเหตุที่ดูเขาเขาดูแบบมีเสน่ห์แบบลึกลับ อาจจะเพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายก็ได้ไงนะคะ อุ๊ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดถึงคุณแบบลึกๆเลยอะ ลึกซึ้งมาก คือคิดถึงคุณแบบลึกซึ้งจริงๆ เห็นเขาเงียบๆเนี่ย แต่เขาคิดถึงคุณลึกๆเลยนะ หนาวเหน็บเลยนะ เออ เขาบอกว่าความสวยความหล่อของเขาต้องการการใส่ใจของคุณนะ เออ แอบงอนคุณปะเนี่ย แอบงอนที่คุณแบบไม่หือไม่อือ ไม่ดูไม่แล ไม่ take care ไม่ใส่ใจหรือเปล่านะคะ เขาเลยบอกว่าเนี่ยความสวยความหล่อของเขาเนี่ยต้องการการดูแลจากคุณนะ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายขี้อายที่ไม่กล้าบอกคุณก่อนก็ได้ไง นะคะ เออ แต่อยากมีคุณตลอดชีวิต ตลอดไปอะ ว่างั้นเถอะนะคะ เนี่ยเขาเขาต้องการแบบ ความอ้อมกอดที่ที่อบอุ่นของคุณน่ะ มันมีความโหยหาคุณอยู่เนาะ มีความโหยหาคุณอยู่คุณไม่ค่อยได้แบบ เฮ้ยสนใจใส่ใจเขาหรือเปล่านะคะ ไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออเขาอยากบอกอะไรอีกค่ะ เขาอยากบอกอะไรลมอีก เขาบอกว่าคุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนเลยนะคะ เหมือนไปสนิทกับเขา เข้าใกล้เขาได้มากกว่าคนอื่นๆเลยนะ เขาบอกว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลย เขาถึงได้โหยหาคุณมากไง เออ แบบเรียกร้องความสนใจใส่ใจนี่ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าแต่เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากนัก เพราะว่าเขาไม่สบายก็ได้ไง เออ เขาไม่สบายก็ได้หรือเขางอนอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะ หรือเขาขี้อาย นะคะ เขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความเจ็บปวด รู้ว่าคุณเจ็บเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะระหว่างกันก็ได้หรือคุณไปเจ็บอะไรมาก็ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่า เขาพยายามแบบเบี่ยงเบน <laughs> เบี่ยงเบนแบบเออแกล้งทำเป็นไม่สนใจหรือว่าพยายามแบบ สับขาหลอกให้คุณไม่ได้ไม่ไม่ต้องไปโฟกัสกับความเจ็บตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม เขารู้ดีว่าเขาเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความเจ็บปวด หรือการที่เขาไม่ไม่ให้คุณเข้าใกล้เขามากนักเพราะเขาพยายามเฉยๆก็ได้เนาะนะคะเฉยๆแบบรู้ว่าคุณเจ็บแต่พยายามแบบหลบอะไรเงี้ย เขาบอกว่าความผิดของเขาเองแต่เขาโทษคุณนั่นไง นะคะ อาจจะคือการที่เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้เขาแอบแอบรู้สึกผิดก็ได้เนาะ แต่เขาโทษคุณคืออะไรโทษที่คุณเธอก็ก็เธอไม่ดูแลฉันเองก็เธอไม่ใส่ใจฉันเองก็ได้ไงเออนะคะ ฟีลนั้นหรือเปล่าเขาบอกว่าชีวิตของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่แบบควรจะเป็นเลยเนาะอาจจะแบบเรื่องสุขภาพของเขาก็ได้ นะคะโอ้แต่ที่แน่ๆคนคนนี้มองคุณเป็นเป็นเป็นสิ่งดีๆในชีวิตอะโหยหาด้วยอะนะคะเอออมก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณปล่อยปละละเลยอะไรเขาไหมนะอืมนะคะก็ลองดูแล้วกันเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้หน่อยนะคะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าจะมีการจุดเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะซึ่งเทียนพระเจ้าโปรดโลกเนี่ยเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณนะคะรอบด้านเลยนะคะเปิดวาสนาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภแถมไม่พอเปิดเรื่องดวงความรักได้ด้วยนะเปิดดวงความรักได้ด้วยว่างั้นเถอะนะคะช่วยค้ำดวงชะตาพลิกร้ายกลายเป็นดีเสริมบารมีค้าขายนะคะเจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขนะคะสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอนนะคะอาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในตรงกลางนะคะแล้วก็ปั้นขึ้นรูปแล้วก็จุดเทียนนี้ให้พวกเราเพราะฉะนั้น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ต้องทักล่วงหน้านะคะแบบทักมาสั่งจองล่วงหน้านะคะจะทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นนะคะแล้วก็พุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะอิงกับบุญกรรมของเรานะคะคนที่บุญถึงๆเนี่ยจะเห็นผลเปรี้ยงปร้างเลยขอดูรีวิวหลังไมค์ได้เลยนะคะแต่คนที่แบบกลางๆไปจนถึงขั้นแบบอาจจะบุญไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเราก็ไม่ได้รู้ตัวเองใช่ไหมแต่ให้มั่นใจไว้ได้เลยว่าเป็นการช่วยเสริมช่วยหนุนได้อย่างแน่นอนนะคะก็ทักทายสอบถามได้เลยนะคะหลังบ้านหลังไมค์เนาะสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าจะจุดแล้วนะคะเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย